นี่นี่มินี่กี่ให้จะกินเป็นสี
สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่
ได้ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
นี่อีโบเพชร
วันนี้ก็ มาเยี่ยมเยือนนะครับ อีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
ครับ
แต่พ่อควานนะครับไม่รู้นะครับว่าช้างชื่ออะไรบ้างนะครับ
โอ้ยใส่กันเป็นสี
อันนี้ พังบ่อเพชรแม่ชีนวล
อ่ะแม่ควานครับแม่ควานมาแนะนำหน่อยครับว่าช้างชื่ออะไรบ้าง
โอ้นู่นนู่นนู่นจ้าจีนู่น
ไหน
โอ้ย
อ่ะคุณตาบอกอ่ะคุณตา
อ่าครับนี่อันนี้แม่ชีนวลนี่พังบ่อเพชร
แม่สีนวล
อันนี้อายุสิบสองปี ครับตั้งท้องได้
ไหน
ตั้งท้องได้
เชือกนี้ชื่ออะไรครับ คุณตา
ได้บอกพังบ่อเพชร
พังบ่อเพชรนะครับ อายุกี่ปีครับตา
ครับ อายุสิบสองปีครับ
อายุสิบสองปีนะครับ
โอ้อายุสิบปีครับ
อายุสิบปีบ่
ครับตั้งท้องได้สิบ
พังบ่อเพชร
สองเดือนแล้ว
สองเดือนแล้วครับ
อ๋อแล้วเชือกนุ่นน่ะ
ทีนี้พังแม่ชีนวลครับอายุสามสิบปีครับ
อ๋อพังแม่สีนวลอายุสามสิบปีนะครับทั้งสองเชือกคุณตาดูแลสองเชือกใช่ไหมครับ
ครับ ครับเพิ่งดูแลสองเครือครับ
ดูแลคนเดียว
อ๋อ
เพิ่งเดินทางมาจากพัทยาครับมาจากวันที่เก้าครับ
อ๋อตกตกงานมากี่ปีแล้วตา
ตกงานมาสองปีแล้วครับ
สองปีแล้ว
ครับพ่อควานก็เงินก้นถุงก็หมดแล้ว
ครับ
เหลือแต่ตัวกับหัวใจครับ
<laughs> ครับ
มีอะไรจะซื้อช้าง
ก็ดู
ฝากพ่อพ่อแม่แม่เอฟ
ไอ้ยาไอ้ช้างแล้ว
ซีช่วย ยังขาดแคลนเรื่องหญ้าครับ
นะครับ ยังขาดแคลนเรื่องหญ้านะครับ
เขา
ครับครอบครัวนี้นะครับ
อยากได้หญ้ากินยังไม่มีหญ้ากินเพราะว่ายังไม่ได้ปลูกหญ้าเพิ่งย้ายมา
ครับ ปกติตาอยู่ที่ปางไหนครับปกติ
อยู่ บ้านชาวเขาพัทยาครับ
บ้านชาวเขาพัทยา
ครับ
อ๋อ
พวกเขามาก่อนแล้วนี่เพิ่งมาล้างเขาสุด คิดว่าโควิดจะหาย
อ๋อกลับ
พอดีมันไม่หายก็ตัดสินใจกลับมาเลย
กลับมาได้นานยังตา
กลับมาวันที่เก้าครับ
กลับมาวันที่เก้าเนาะกี่วันแล้วนี่
สิบสี่สิบห้าวันสิบหกวันนึง
สิบสี่สิบห้าวันอ๋อครับผม
ครับ เพิ่งหายกักตัวได้ไม่กี่วันเองสี่ห้าวันครับ
สามสี่วันนี้
น้องตกงานกี่ปีแล้ว
สองปีแล้วจ้า
สองปีกว่าแล้ว
ตกงานสองสองปีกว่านะครับไม่ไม่ครับแต่
ครับตัวนี้ก็ตั้งท้องได้ สองเดือน
อันนี้บ่ท้องบ่
นี่ตัวนี้ท้อง
อ๋อท้องได้สองเดือนนะครับไม่ไม่ครับ
ฝากแม่แม่ช่วย
ก็บริเวณน้อง ครับ ก็บริเวณน้องอยู่ก็จะประมาณนี้นะครับไม่ไม่ครับ อยู่ในป่านะครับ ตอนเย็นเอากลับเอากลับไปผูกที่บ้านบ่ตา
ยังไม่มีร่มยังไม่มีที่อาศัยเลยยังมาปลุกร่มอยู่ในป่านี่
ครับตอนเย็นก็เอาขึ้นไปมัดตรงนู้น เพิ่งมายังไม่ได้ตั้งหลักเลย
อืม ครับ <laughs> ยังไม่ตั้งหลัก
ยังสร้างอะไรไม่เสร็จเลย
ครับตอนนี้น้องก็ขาด
โรง อยู่ก็ยังไม่มี
ขาดแคลนหญ้าเนาะตา
ขาดแคลนหญ้าบ้านที่อยู่ยังไม่มีที่คลอดลูกครับ
ขาดแคลนหญ้านะครับ
จะทำบ้านให้อยู่นี่ไม่มีงบประมาณ สร้างบ้านให้น้องคลอดลูก
นี่ก็บรรยากาศฝนตกนะครับแม่ๆครับ อาจจะเฉอะแฉะนิดนึงนะครับ ทางเข้ามาก็ลำบากนะครับแม่ๆครับ ลำบากมากเลยนะครับ นี่ครับบริเวณน้องนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแม่ๆครับ ผูกน้ำกันเลยบอกพี่ผูกน้ำกันเลยบ่
ถูกน้ำกันเลยปล่อย
ผูกด้วยกัน
ปล่อยแต่โตนี่ ไปใส่ปอกไว้
อ๋อ ปล่อยเลย
ยังจะเอาขึ้นกระจูงออกตัวหนึ่งกับไปน้ำกลนกันเลย
นะครับก็ฝากแม่ๆด้วยนะครับตอนนี้น้องก็ขาดแคลนหญ้านะครับขาดแคลนหญ้านะครับคุณตามีช่องไหมครับมีมีช่องไหม
มีช่อง มีแต่เพจ
พัง
พังบ่อเพชร
พัง
แม่ชีนวลแฟนเพจมีแต่ช่อง
เพจบ่
ครับ
มีแต่เพจอย่างเดียวอ่ะฝาก
ครับ อ๋อฝากช่องด้วยนะครับแม่แม่พ่อพ่อแม่แม่
ฝากแม่ๆไว้เลย
เอฟ ซี พ่อพระแม่พระครับ ช่อง พังบ่อเพชรแม่ชีนวลแฟนเพจนะครับช่วย ไปป้อนอาหารสงเคราะห์ช้างท้องช้างแก่ตกงานด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับเพิ่งพ่อควานก็กำลังจะหาเงินสมทบทุนสร้างบ้านให้น้องๆคลอดลูกครับ
ทำบ้านให้น้องอยู่
ช้างแก่ช้างตกงานครับ
ครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะครับด้านบนด้านบนนะครับ
มันไปหน้ามาเพชรมาหน้ามาเพชร
นี่ครับแม่ๆครับบริเวณน้องก็จะอยู่นี่นะครับ
กลางวันก็พักอยู่นี่เพราะยังไม่มีร่ม
ประมาณนี้นะครับ
แต่พอกลางคืนก็ต้องไปนอนอยู่ที่บ้าน
ไปเดี๋ยวพ่อควานจะพาไป ชมนะครับที่บ้านนะครับ
โดยตะโก
ตรงที่น้อง จะไปล่ามที่บ้านนะครับ
จังบ้านโมพิรุษสมอยโตเอ้
นะ
นี่นะครับบริเวณนะครับของน้องอยู่นะครับสองเชือกนะครับ
ยเอา
กำลังจะสร้างไอ้สแลมยูคาอยู่
สเลมใส่สเลม
อ๋อจะทำชั่วคราวก่อนเนาะตาเนาะ
ชั่วคราวก่อน
ไว้ก่อน
ครับเพราะว่า
ยังไม่มีบ้านอยู่ครับ
สถานที่เฉอะแฉะนะครับแม่ๆครับ
โรงช้างให้น้องต้องใส่สเลมก่อน
นี่นะครับ
ฝนตก
ใส่ที่ทุ่งนา
นี่ครับบริเวณน้องก็จะเฉอะแฉะหน่อยนะครับแม่ๆครับ
จ้าจ้า
ส่วนป่าหญ้าน้องนะครับก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับแม่ๆครับกำลังปลูกนะครับ
แค่นี้ <laughs> ยังไม่ได้ปลูกยังปลูกแค่นี้ได้แค่นี้เอง
ป <laughs> ลูกแค่นี้นะครับมีแค่นี้นะครับก็อีกนานนะครับอีกสามเดือนครับกว่าจะได้ทานนะกว่าจะได้กินนะครับแม่ๆครับ
ต้องซื้อข้าวโพดเลยเนาะ
ครับผม
นี่ต้นกล้วยก็เพิ่งไปซื้อเข้ามา
ครับต้นกล้วยซื้อมากี่คะแนนครับตา
ไหน
กี่คะแนนเท่าไรซื้อ
นี่นะซื้อมาสามร้อยนี่
สามร้อยคะแนนบ่
สามพันคะแนนยาเนี่ยทั้งกล้วยทั้งนั้นด้วยนี่
โอ้สามร้อยคะแนน
อืม
โอ้ย
สามร้อยคะแนนทั้งอ้อย
ต้นกล้วยนะครับ
แล้วสับปะรดนั้นก็ซื้อมาตอนที่เอาช้างมาน่ะ
สับปะรดก็นวลมาตั้งแต่พัทยา
เออมาช้างพัทยานั่นแหละ
ไม่กล้าให้กินก็เพิ่งเออ
อืม
เน่าหมด ทั้งต้นหญ้ามาจากพัทยา
เมามา
อ๋อมาจากพัทยานะครับ
เออเมารถเข้ามาดิ
บริเวณน้องอยู่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับแม่ๆครับ บริเวณบริเวณอยู่นะครับ
กะว่าจะสร้างบ้านให้น้องตรงนี้แหละอันนี้ชุด
ก็ อันนี้ก็กำลังทำเนาะตา
ครับสแลม
จะเอาส
สแลมโกน
ชั่วคราว
แลมนะครับ
บังบังให้ร่มน้องโกนสงสารน้อง
นะครับเพราะว่าอยู่ที่โล่งนะครับเวลาฝนตกนะครับแม่ๆครับเวลาฝนตกก็จะลมแรงนะครับลมแรงหน่อยนะครับแล้วก็ ฝนก็จะหนักหน่อยนะครับเพราะว่าน้องอยู่ที่บริเวณโล่งนะครับ
ทุ่งนา
นะครับสถานที่อยู่ก็จะประมาณนี้ครับพ่อควานแม่ควานก็นอนนี่ใช่ไหมครับ
ครับช้างอยู่
จ้า
ครับนอนอยู่ที่นี่นะครับ
ในช้างอ่าช้างอยู่ในพ่อควานก็นอนนั่นครับ
ครับผม <laughs> นอนดูแลน้องนะครับ
นี่แหละบ้านพ่อควานครับ
ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับแม่ๆครับฝากแม่ๆทุกๆท่านนะครับเข้ามาเป็นกำลังใจ
อยู่กระเทิบเราอย่างนี้ครับบ้านพ่อควานอยู่กระเทิบเราอย่างนี้ครับยังไม่มีอะไรเลยครับ
นะครับให้กับน้องๆด้วยนะครับ <laughs>
ดูพังบ่อเพชร
ฮะ
ทางทางสีนวลทางบ่อเพชรนี่บ่นะ
ไม่พังบ่อเพชรเฉยๆยูทูบ
ทางบ่อเพชรบอก
อืม
บ่อเพชรอะไรต่อ
อยู่ ยูทูบ กำลังเปิดได้ดูคนมีคนดูห้าสิบคน
อืม
ไม่
เพิ่งเปิด
ผู้ติดตามสี่สิบห้าคน
เออผู้ติดตามห้าสิบคนกำลัง
อืม
สี่สิบห้าคนเอง
เปิดอยู่ ยังไม่มีเยอะ
ไอเปิดเปิดเปิด ยูทูบ เลยแม่นบ่เอาพี่ใหญ่ฝากไหมเอา
อืม
ฝาก เอฟ ซี เป็นช่อง YouTube
อ่าก็ขอฝากช่อง YouTube ครับกำลังมีผู้ติดตามแค่ห้าสิบคนเองครับ
ครับฝากช่อง
พังพังอะไร พังพังบ่อเพชรนะครับ พังบ่อเพชรครับ ยังมีบ้านยังไม่มีแม่ เอฟ ซี เลยครับ ช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์ช้างแก่ช้างตกงานคืนถิ่นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมนะครับพ่อควานก็มีโอกาสนะครับ พาควานโฮนะครับมานะครับ
<laughs>
มาเยี่ยมเยือนคุณตานะครับ
ขอบคุณควานโฮมากๆครับ <laughs> เป็นเพื่อนกันทั้งหมดนะครับ
ครับผม ควานโฮเคยอยู่ด้วยกันนะครับ นี่นะครับกับบริเวณน้องกันนะครับ อยู่ก็จะประมาณนี้นะครับแม่ๆครับฝากแม่ๆทุกๆท่านนะครับ เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ
ช่องด้วยครับ
ครับผม ฝากแม่ๆทุกๆท่านนะครับเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับ
มีดินมาถมยังไม่มีเงินยังไม่มีงบมาถมที่เลย
นะครับ คุณตาคุณยายนะครับ แล้วก็น้องๆช้างทั้งสองเชือกนะครับ วันนี้ก็พ่อควานนะครับ ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ช่องไผ่สีดอคำด้วยนะครับ สวัสดีครับ